ด้านหน้ายกขึ้นมาเลยนะครับ จับผมให้ได้ก่อนนะองศาให้ได้ก่อนแล้วค่อยตัด ยกตัด ได้ไหม
ได้
เท่เลย
ด้านหน้า ด้านหน้านะ ด้านหลังจับเป็นกลีบส้ม
ส้ม
กลีบส้มก็คือ จุดกึ่งกลางอ่ามงกุฎอยู่ตรงนี้เวลาแบ่งกลีบส้มเป็นแถวลักษณะไหนครับ คล้ายๆใบพัดอะ
อืม
อ่าลองดูนะ
อืม
guideline จากตรงไหน guideline จากตรงกลาง ที่เราตัดไว้นะครับ เห็นไหม
อืม
อ่าโค้งมา ครับค่อยๆไล่มาเลยครับกลีบส้ม อันนี้คือลูกค้าต้องการความยาวออกนะ
อืม
นะครับ เสร็จแล้วช่อหนึ่งช่อต่อไปเอา guideline จากช่อนี้มาหนึ่งช่อก็ได้ จับยักษ์เอ่อ
แบบนี้
ตั้งขึ้นครับ
อ๋อ
เนี่ยจับเป็นกลีบส้มเวลาแบ่งผมเป็นกลีบส้มครับ
ไม่ได้ ดูรูปนี้นะ สามเส้น
โค้ง
อืม มุมซ้าย
นิ้ว จะประมาณนี้ผมมันก็จะแบบ สไลด์ทั้งหัวเลย
อืม
มันจะเป็นการอ่าเขาเรียกผมมันจะไล่ระดับตัวลงมานะครับอันนี้คือผมต้องการความยาวออก
เวลาเวลาปล่อย เวลาปล่อยลงมันก็จะเป็น
นะครับ
ใส่ตรงนั้น
อันนี้ก็จะเป็นกลีบส้มมาเรื่อยๆนะจนเสร็จทั้งด้านหลังนะครับ ได้ไหมอันนี้งงไหม
ไม่งง
ไม่งงอันนี้คือวิธีที่หนึ่ง
อื
วิธีที่สอง
ม
แสกกลาง ขึ้นมาก่อนจะได้ดูง่ายๆ แสกกลาง เหมือนกันลูกค้าต้องการความยาวออกจับตรงกลางหนึ่งช่อ ยกตัด อ่ามันได้ไกด์ไลน์ตรงกลางแล้ว กรีดมาข้างละหนึ่งเซน ข้างละหนึ่งเซน อ่าไล่ตัดเห็นไหมลักษณะการตัดมันจะเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
แต่ผลออกมาเหมือนกัน
คือสอง
อืม
สอง
อืม
ผลออกมาเหมือนกัน
มี ที่อาจารย์
นะครับอันนี้คือจับตัดวางนิ้วเหมือนกัน
อืมโค้ง
ความยาวเท่ากันทั้งศีรษะนะครับเสร็จแล้วแสกกลาง
ข้างล่างเก็บ
มันได้ guideline แล้ว guideline จากตรงเนี้ยช่อเนี้ย
ตรงกลาง
แล้วเราจับเป็นกลีบส้ม กลีบส้มก็คือแบ่ง แบ่งครับแบ่ง มาถึงหลังมาถึงกลางหู ส่วนด้านหลังจับเหมือนกันเลยเหมือนเมื่อกี้เหมือนทรงเมื่อกี้อ่ะดูด้าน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 ข้างก่อน นะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเราตัด ได้แล้วมันจะเท่ากันหมดเลยเนี่ย เสร็จหนึ่งช่อช่อที่สอง guideline จากตรงกลาง
แต่ทำเป็น
อืม
ว่า
ช่อที่สาม
ว่าอะไรดูง่าย ไม่เห็นเป็น
ผมจะเท่ากันเมื่อกี้เมื่อกี้มันตัดเท่ากันแล้วอะมันก็เลยเท่ากัน
อืมตัดใจ
อ่าอ่า จับย่อมานะครับ ถ้าเราวางนิ้ว องศาได้ผมก็จะเท่ากันนะ นะครับ เนี่ยลักษณะนี้ได้ไหม ส่วนด้านหลังก็จับเป็นกลีบส้มเหมือนเดิมตรงกลางแล้วก็ไล่มา
อันนี้เอาไปใช้ตัดผมผู้หญิงได้
ได้ไหม
อืม
อันนี้ก็คือประยุกต์มาจากผมหญิงนั่นแหละ
อื
อืม
ม
ผมหญิงผมชายตัดเหมือนกันคล้ายๆกัน
อืม
ได้ไหมสองวิธีแล้ว จำได้ไหมว่าวิธีแรกทำไง
ที่แรกค่ะมงสับมงกุฎแล้วก็แบ่ง
แบ่งหน้าเหรอ แบ่งหน้าหลัง
เอา
แบ่งข้าง
เอาง่ายๆง่ายๆเลยแบ่งผมก่อนให้เป็นส่วน
แบ่งครึ่งหนึ่ง
แบ่ง
แบ่งครึ่ง
แบ่ง
ครึ่ง
หนึ่งก่อนเนาะแบ่งครึ่งก่อนให้เป็นส่วนหน้าและส่วนหลังก่อนเวลาทำงานมันจะง่ายเวลาทำงานทำงานด้านหน้าก่อนเนาะแล้วค่อยมาด้านหลังพอมันได้
ครึ่ง
guideline เสร็จหา guideline ตรงกลาง แบ่งผมเป็นแถวแถวลงมาครับเวลาจับอะจับ เราค่อยจับมาของนี้ ตรงกลางไอ้ช่อแถวที่สองเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์แล้วก็จับได้มา ที่สามเอาแถวที่สองเป็นเกณฑ์แล้วก็จับได้ ลักษณะไหนครับแบ่ง ส่วนแถวอา ด้านหลัง
กีบส้ม
เหมือนกัน ตรงกลางจับเป็นกลีบส้ม กลีบส้มเป็นใบพัด ช่อหนึ่งประมาณหนึ่งเซนก็ได้หนึ่งนิ้วก็ได้ แต่ถ้าหนึ่งเซนมันก็จะละเอียดกว่า
ละเอียดกว่า
เนาะแล้วแต่เราจะแล้วแต่เราจะจับ
ก็ต้องตาม
ได้ไหมวิธีสอง
พฤติกรรมตรงกัน
วิธีที่สาม